กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์ม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปของเติมฮักฟาร์ม สำหรับวันนี้ทางเติมฮักฟาร์มของเราจะ ขอนำเสนอครับ ผลิตผลทางการเกษตร ของทางฟาร์มอีกชนิดหนึ่งครับซึ่ง ผลิดอกออกผลเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปลูกมาใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ หก ปีนะครับตั้งแต่ก่อนโควิด นะครับ ที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือดอกของเขานะครับซึ่งปีนี้ เขาออกดอกให้เราได้ชื่นชมแล้วนะครับ ทุกท่านบางท่านอาจจะสงสัยว่าดอกอะไรนะครับ หน้าร้อน ของประเทศไทยที่อากาศร้อนถึงร้อนมาก ที่ออกดอกได้ งามขนาดนี้ครับงามทั้งดอกงามทั้งใบนี้ดอกอะไรนะครับ เฉลยครับ เขาคือแอปเปิลครับ บางท่านสงสัยว่าเฮ้ย แอปเปิลอะไรครับมาออกดอกหน้าร้อนของประเทศไทยเนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า แอปเปิลนะเขา เป็นพืชเมืองหนาวจริงหรือไม่หรือเขาสามารถ ปรับสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นะครับ ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ออกดอกได้ เนี่ย เดือนเมษาครับ อากาศสี่สิบกว่าองศาเขาออกดอกนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ออกแค่ เขาเรียกอะไรนะยอดเดียวนะครับเขาจะออกปลายยอดนะครับ ไม่ใช่นะครับออกทุกยอดนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ข้างล่างก็มีครับ เห็นไหมครับ เขาลักษณะการออกดอกของเขานะครับจะออกที่ปลายยอด แล้วก็ อยู่กิ่งก็มีนะครับเห็นไหมนี่ กิ่งก็ออกครับ เป็นดอก เขาจะออกหน้าร้อนนะครับ เนี่ย อันนี้เขาจะ เห็นไหมครับข้างล่างนี่จะเป็นผลของแอปเปิลนะครับข้างล่าง เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ข้างล่างจะเป็นผลของเขานะครับเมื่อเขาออกดอกแล้วก็จะติดผลข้างล่างเหมือน ลักษณะคล้ายๆชมพู่นะครับ แล้วการติดดอก กับ ผลของเขาก็คล้ายๆชมพู่นะครับ เห็นไหมครับดอกทั้งนั้นนะครับ ปีแรกที่เขาติดนะครับในนี้บางช่อก็ไม่มีดอกนะครับเป็นออกเป็นยอด แต่สวยนะครับเห็นไหม ไม่เหมือนว่าเขาเป็นพืชเมืองร้อนเลยนะครับ ใบเขาสวยนะครับ เขียวดีด้วยครับเห็นไหม นี่ นี่อันนี้คือยอดที่จะกำลังจะ มีดอกออกมาด้วยนะครับเห็นไหมครับตุ่มๆนี่ นี่คือดอกของเขานะครับ ผมก็สงสัยอยู่ว่าเขา เป็น พืชเมืองร้อนหรือเมืองหนาวกันแน่ <laughs> นี่ฮะดูครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเขาจะ ติดผลผลิต ให้เราหรือไม่ในปีนี้นะฮะเพราะอากาศร้อนมาก แต่ ถ้าเขาชอบร้อน น่าจะติดนะครับเห็นไหม เนี่ยลักษณะต้นของเขานะครับผมโน้มลงมานะครับ พอดูพอดีขออภัยครับพอดี ไปดูที่กลุ่มนะครับ แอปเปิล เขาบอกว่าถ้าจะให้เขาออกดอกต้องโน้มกิ่งนะครับเอาใบออกแล้วก็โน้มกิ่งครับ ปรากฏว่าเขาออกจริงๆครับออกดอกนี่ลักษณะต้นของเขาต้นอายุหกปีครับ เห็นไหมเนี่ย กิ่งที่ขึ้นมาใหม่ก็สวยก็งามนะครับ ไม่เหมือนว่าเป็นพืชเมืองร้อนเลย นี่ต้นของเขาก็ ค่อนข้างโตครับ เนี่ย หกปีครับ ที่รอคอย แต่จะดูไม่ทราบนะครับว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ต้องรอดูก่อน เนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์และออกดอกพร้อมกันน่าจะสวยกว่านี้นะอันนี้ เพิ่งติดปีแรกนะครับ ถ้าออกติดเห็นไหมครับนี่ กิ่งก็ออกไม่ใช่ปลายยอดนะครับอันนี้ระหว่างกิ่งนี่เห็นไหม กำลังจะติดออกดอกนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้โดนแมลงมากัดนะครับ น่าจะเป็นแมงกินูน ด้วงกุหลาบนะครับ ติดดอกได้จริงนะครับแอปเปิล รอดูผลครับแต่ไม่ทราบพันธุ์นะครับ ผมไม่ทราบว่าพันธุ์อะไร ต้องรอดูก่อน ว่าเขาจะเป็นพันธุ์อะไรเพราะซื้อตอนต้นเล็กๆครับ ซึ่งตอนนั้นก็ถามคนขายคนขายก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพันธุ์อะไรครับแต่ติดดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมืองร้อนด้วยนะ ภาคอีสานบ้านผมเนี่ย เพื่อนร้อนเท่าไหร่เขาก็ร้อนเท่าเพื่อนทั่วประเทศนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพื่อน ร้อนสี่สิบแล้วบ้านผมจะเหลือสามสิบห้าไม่ใช่นะครับ อ่าบ้านเพื่อนสี่สิบบ้านผมสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองประมาณนี้ <laughs> เนี่ย เนี่ยนี่นะครับ เนี่ยสงสัยว่าเขาจะเป็นพืชเมืองร้อนหรือเมืองหนาวกันแน่แต่ก็ต้องรอดูนะว่าเขา จะติดผลให้หรือไม่นะครับแต่ว่า ผลเล็กเขาก็มีนะครับ นี่ข้างล่างจะเป็นกระเป๋าผลผลของเขานะครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัด นี่ครับ เห็นไหมครับเขียวๆเล็กๆนี่คือเม็ด ที่จะ เปลี่ยนเป็น แอปเปิลนะครับให้เราได้ชิม <laughs> ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่ดอกสีขาวติดชมพูน้อยๆเล็กๆนะ นี่ครับมาดู แอปเปิลพืชเมืองร้อน <laughs> ฉีกทุกกฎนะครับแอปเปิล กฎของความเข้าใจนะครับ ผมก็อยากลองปลูกดูครับบ้านเราจะปลูกได้ไหมสรุปแล้วปลูกได้นะครับรอดูผล ของเขาว่าจะติดให้เราผลจะได้ขนาดผลขนาดไหนนะครับรสชาติเป็นแบบไหนนะ แต่ติดดอกนี่ติด เจริญเติบโตนี่เจริญเติบโตได้ดีนะ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ ติดเยอะเลยนะนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ กำลังดอกตูมก็มีฮะ แล้วก็จ่อที่จะเป็นดอกก็มีเห็นไหมฮะนี่เป็นตุ่มอยู่เนี่ย เป็นตะตุ่มอยู่เนี่ย โอ้โห น่าสนใจมากเลย พืชชนิดนี้นะฮะ แต่ปัจจุบันองค์ความรู้ก็เริ่มเยอะนะครับเพราะว่ามีกลุ่มปลูกแอปเปิลด้วยนะครับ ผมก็เข้าไปดูในกลุ่มด้วยครับ ไปดูอาจารย์หลายๆท่านสอนนะครับก็นำมาปรับใช้นะครับเพราะเป็นพืชใหม่อยู่นะ เราไม่ทราบนิสัยเขานะครับ แต่สำหรับพันธุ์นี้ที่ปลูกในสวนของผมนะครับก็คือได้ผลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดดอก ออกผลแต่จะโตไหมต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ดูว่าเขาจะจะโตไหม แล้วก็เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับ เพราะว่า ผมดูแล้วดอกก็สวยมากนะครับนี่เห็นไหม ถ้าเขาติดนี่โหติดเต็มเต็มกิ่งไปเนี่ย ถ่ายรูปนี่สวยเนี่ยครับ น่าเอาไปประดับคาเฟ่นะครับ แอปเปิล ถ้าติดดอกแล้วติดผลด้วยโอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ เนี่ย ต่อไปเราจะจะไม่ได้ซื้อแอปเปิลนะฮะคิดว่า <laughs> เนี่ยก็ติดเยอะเห็นไหม ผมปลูกกลางแจ้งนะครับไม่มีโรงเรือนนะเห็นไหม กลางแจ้งเลยนะ แดดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดหกปีที่ผ่านมาครับ การดูแลก็เหมือนพืชทั่วไปครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยธรรมดา แต่จะไม่ปลูกในที่ลุ่มนะครับค่อนข้าง ที่ปลูกของผมจะค่อนข้างอยู่เนินนิดนึงนะฮะ เพราะเขาเป็นพืช เราก็ไม่รู้จักนิสัยเขาเนาะเราก็เอาเขาไว้ในที่สูงก่อนนะครับ นี่ฮะแอปเปิล สวยจริง สวยจังนะครับ นี่ฮะ ดูครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ เห็นไหมทุกยอดทุกปลายกิ่งทุกปลายยอดเขาติดวนนะครับ ต้อง ทำการขยายไปแล้วครับ เขาทนอยู่ได้นะครับโต ในภาคอีสาน ร้อนถึงร้อนมาก <laughs> เนี่ย เห็นไหม เยอะนะ ติด ดอกเยอะมาก ติดทุกกิ่งนะที่ออก เกือบทุกกิ่งนะไม่ใช่ทุกกิ่งนะ เห็นไหม ใบเขาก็เริ่ม ทยอยออกนะ ครับ ทาง TermHugFarm ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปของ TermHugFarm จนจนจบคลิปนะครับ อ่ายังไงถ้าท่านชอบก็ ดูจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับ ท่านอื่นนำปรับใช้นะครับเผื่อจะมีคนลองปลูก <laughs> แอปเปิลดูนะครับแต่ได้ผลนะครับนี่เห็นไหม ดูแลง่ายด้วยแอปเปิลเนี่ยออกรากง่ายฮะดูแลง่ายโตง่ายนะผมจะลองตอนดูนะนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับว่า ในตอนของแอปเปิลเนี่ย เขาจะติดผลและโตไหมนะฮะนี่นะดอกเขาสวยนะครับ จะติดผลให้เราได้รับประทานหรือเปล่านะครับแต่ว่าดอกนี้ได้นะ สวยด้วยติดเยอะด้วยนะครับ ก็ต้องรอชมตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกลับเข้ามาชมอีกนะครับขอบคุณมากๆครับ ที่นี่ TermHugFarm ครับ